สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิว zenless Zone Zero จากมุมมองของคนที่เคยเล่นเกมต่างๆของ Hoyoverse มาก่อน แล้วก็ จะมาเหมือนเป็นการรีวิวให้ฟังแล้วกันว่าทำไม zenless Zone Zero ถึงเป็นเกมที่ ค่อนข้างจะเป็นมิตร และก็เข้าถึงได้ง่ายที่สุดในตอนนี้สำหรับใน เกมทั้งหมดของ Hoyoverse ต่างๆนะครับ ซึ่ง Zenless Zone Zero เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ถ้าเกิดว่าเรามีความที่สามารถเล่นเกมแอคชั่นแล้วก็เรียนรู้เรื่องของระบบตัวเกมพวก mechanic อะไรต่างๆ ได้แบบโอเคแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นหนึ่งในเกมที่ น่าสนใจมากๆจากทาง Hoyoverse เพราะว่า เกมนี้มันจะมีข้อดีอยู่หลาย ๆ อย่างที่ เหมือนเป็นการเอาปัญหาต่างๆของในรูปแบบของพวก pain point อะไรต่างๆของ Hoyoverse เนี่ย มาลดลงแล้วก็มาเพิ่มเรื่องของความท้าทายหรือว่า challenge ต่างๆเนี่ย ให้กับตัวของผู้เล่นเองแทน นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับตัวของเกม zenless Zone Zero นะฮะ โอเค เดี๋ยวอย่างแรกที่ผมอยากจะมาพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องของว่า เกมนี้เนี่ยมันให้เราได้ควบคุมตัวละครด้วยตัวเองนะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับตัวของ Honkai Impact Third แล้วก็มีตัวของ Genshin Impact เนาะที่แบบว่าเราสามารถที่จะควบคุมเรื่องของ gameplay หรือว่าการขยับตัวละครอะไรต่างๆ ได้เองในตัว gameplay หลักเนาะเราจะไม่นับถึงว่าไอ้อย่าง Honkai Star Rail เนี่ยมันจะมีพวกเรื่องว่า เราต้องเดินไปทำมินิเกมที่แบบว่าต้องใช้การวิ่งหรือว่าตีพวกของต่างๆ ให้ได้ตามเวลาที่กำหนดอันนั้นที่มันอยู่ในตัวของการ ไต่เป็น roguelite อันนั้นมันเหมือนเป็นแค่มินิเกมที่มันไม่ได้เป็นตัวเกมหลักจริง ๆ ที่แบบว่ามันเป็นเรื่องของการ action แล้วก็ใช้พวก stat ของตัวละครต่างๆ ในการต่อสู้กันอันนั้นเราจะไม่ได้นับเป็นตัวหลักเนาะนะครับ ซึ่ง Zenless Zone Zero เนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบที่คล้ายๆกับมองมันคล้ายๆกับ Genshin ก็ได้นะครับแบบว่าเราสามารถขยับตัวเราควบคุมตัวละครเราหลบ หลีกอะไรได้เองแบบนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับเกมนี้ก็คือว่าการที่ทำแบบนี้ได้เนี่ย มันทำให้ตัวของ gameplay เนี่ยมันมีความยุติธรรมมากขึ้น อันนี้ผมพูดเป็นแบบ air quote หน่อยนะว่ายุติธรรมมากขึ้น เพราะว่าการที่เราควบคุมตัวละครตัวเองได้เนี่ย มันจะมีพวกเรื่อง mechanic ต่างๆ ที่ตัวเกมอ่ะ มันโยนใส่เรา แล้วก็ทำให้เราเนี่ยต้องแบบว่า ควบคุมหรือว่า ปราบกับพวกเรื่องของพวก gameplay อะไรต่างๆนี้ให้ได้นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวจะลองมาแบบว่า เล่นให้ดูระหว่างที่พูดนี้ไม่รู้ว่ามันจะ <laughs> ได้แบบดีมากเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายาม เล่าไปแล้วกันเนาะซึ่งการที่ gameplay ของมันเนี่ย มีความยุติธรรมมากขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ตัวละครในตัวของ Zenless Zone Zero ที่เขาให้มาเนี่ย อย่างตัวเนี้ย อย่างตัวของแอนบี้หรือว่าตัวของนิโคเนี่ย ทั้งสองตัวนี้เนี่ย ถือว่าเป็นตัวละครที่ สามารถที่จะใช้งานใน ตัวของ gameplay ที่เป็นพวก content end game ในปัจจุบันตอนนี้ได้ด้วย นะฮะซึ่ง 2 ตัวละครนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญค่อนข้างมากสำหรับคนที่ อาจจะเป็นสายที่เป็นผู้เล่นฟรีหรือว่าเป็น free to play หรือว่าอาจจะเป็นแค่เป็นผู้เล่นที่ว่าเติมแค่รายเดือนแค่เฉพาะ เดือนละ 180 ที่เป็นตัวของเติมเพชรเอง หรือว่าเป็นผู้เล่นที่อาจจะเติม Battle Pass ในแต่ละ patch ด้วยอะไรแบบนี้เนาะ นะครับซึ่งตัวละครที่เขาให้มาเป็นตัวฟรีเนี่ยถือว่าใช้งานได้จริง เพราะว่าอย่างตัวของแอนบี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่มีความสำคัญในการที่ stun ตัวละครให้ได้เกรดที่ถึงระดับที่มันสามารถที่จะได้ stun เนาะแล้วพอมันระหว่างที่มัน stun อยู่เนี่ยระหว่างที่มัน stagger อยู่เนี่ยเราก็จะทำ damage ได้สูงสุดนะครับนี่ก็จะเป็นระบบ gameplay อันหนึงของตัวของเกมนี้ที่ ทำให้มันมีความที่เราสามารถวางแผนในการที่จะ stun ตัวละคร รวบรวมตัวละครก็ได้ด้วยตัวของนิโคแบบนี้นะฮะแล้วก็ใช้อย่างน้อยก็มีตัวของ DPS หรือว่ามีตัว Damage ตัวหนึ่งที่ไว้ยิงอัดตอนที่ระหว่างที่มันกำลังโดน stun อยู่ นะครับซึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นจูหยวนก็ได้ ก็อาจจะเป็นตัวละครตัวอื่นที่อาจจะเป็นตัวละครสี่ดาวตัวอื่นๆก็ได้ที่มีอยู่หลาย ๆ ตัว นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะโยงไปถึงเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า เนื่องจากตัวละครตัวฟรีของเขาเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยมันมีความที่สามารถที่จะใช้งานได้จริงอยู่หลายตัวด้วยกันเนี่ยทำให้ พวกเรื่องของ ตัวของ stat ของตัวละคร หรือว่าพวกเรื่องกาชาหรือพวก duplicate หรือว่าพวกตัวซ้ำอะไรต่างๆ ในการเปิดเนี่ย เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จำเป็นมากเสมอไป เหมือนกับตัวเกมอื่นๆของ Hoyoverse นะครับ เพราะว่า อันนี้ผมขอเทียบกับตัวของอย่าง เรื่องของ Honkai Star Rail หน่อยแล้วกัน เพราะว่าอย่าง Honkai Star Rail เนี่ยเนื่องจากมันเป็นเกมที่มันเป็น gameplay ที่มันมีความแตกต่างกันในเรื่องของ gameplay เนาะเพราะว่าเรื่อง Turn Based RPG เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวก Fate Go อะไรพวกนี้ที่แบบว่าพวกเรื่อง stat เนี่ยเป็นเหมือนสิ่งที่สำคัญที่สุดในเกมเนี่ย แล้วเราเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมตัวละครเองได้แบบว่าเราไม่สามารถที่จะใช้เมาส์เพื่อกดหลบหลีกเองหรืออะไรได้มันมีแค่เป็น skill ธรรมดากับ skill ที่เป็น skill ติดตัวที่มันจะใช้เป็นตัว skill point ใช่ไหมเนื่องจากมันมี gameplay อยู่แค่ 2 ระบบแบบนี้โดยหลักๆ แล้วอะมันทำให้การควบคุมตัวละครอะไรต่างๆนะถึงแม้ว่าเราจะควบคุมตัวละครได้โอเค แล้วก็จริงเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่า stat เราเนี่ยไม่ถึงเนี่ยเราก็จะไม่สามารถที่จะฆ่าตัวละครได้ ครบ turn หรือว่าบางทีอาจจะเสียไป turn มากเกินไป แล้วก็อาจจะได้พวกเรื่องของ reward อะไรไม่ครบ นะฮะซึ่ง การที่มันเป็นเกมที่มันเน้น stat มากๆเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นการแบบว่า จุดแบบว่าเรื่องของความเครียดหรือว่าเป็นเรื่องแบบ pain point ของผู้เล่นเองว่า มันจะต้องมีการกดดันว่าเฮ้ยเราจะต้องเปิดตัวละครให้ได้แบบให้ได้ Copy ของตัวละครเป็น E1 จาก E0 เนี่ย E0 เนี่ยคือใช้ได้แต่ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องเป็น E1 เนี่ยจะดีมากๆเลย หรือว่าจะต้องแบบไป E2 หรือบางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าชอบมากๆจริงๆก็จะแบบ เป็นวานแล้วก็แบบว่าเติมมาจนถึง E6 แล้วมันก็จะเล่นได้สบายอะไรประมาณนี้เนาะซึ่ง เมื่อ เอาตรงนี้เป็นจุดที่จะเอามาตัดสินใจแล้วเนี่ยตัวของ Zenless Zone Zero เนี่ยตัวละครของเขาเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีความที่ช่วยให้เล่นเกมได้ดีมากๆในอย่างพวกตัวของจูหยวนที่เป็นตัวละครที่เป็นตัว 5 ดาวของ Hoyoverse เนี่ยหรือว่าเป็นพวกตัวละครอย่าง zzz ที่เป็นหนึ่งในตัว meta อีกตัวหนึ่งที่เพิ่งออกมาเนี่ยก็ถือว่า ตัวละครของเขาเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้งานได้จริงตั้งแต่ตัวที่เป็นE0 เลยหรือว่าเป็น C0 สำหรับในตัวของ Zenless Zone Zero นะครับซึ่ง ตัวตรงนี้เนี่ยแหละมันจะทำให้เรื่องของตัวเขาเรียกว่าไม่ว่าจะเป็น stat หรือว่าพวก duplicate อะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีความสำคัญที่น้อยลง แล้วก็ตัวของเกม Zenless Zone Zero เนี่ยมันจะไปโฟกัสกับเรื่องของพวก action มากกว่าพวกเรื่องของการที่แบบว่าตัวละครต้องมีเท่านี้เท่านี้อะไรประมาณนี้เนาะซึ่งอันนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าโอเคมากๆสำหรับคนที่แบบว่า พร้อมที่จะแบบว่า เรียนรู้กับเรื่องของ mechanic ของตัวเกม การ combo อะไรต่างๆของตัวละคร แล้วก็ การที่เราถ้าเกิดว่าเราแบบโอเคกับเรื่องของพวก mechanic อะไรต่างๆ แล้วเนี่ย เราก็จะสามารถเล่นเกมนี้ได้แบบว่าโดยที่ เราจะไม่รู้สึกว่าเราจำเป็นจะต้องแบบว่าเปิดตัวละครให้ได้แบบเยอะขนาดนั้น หรือว่าถ้าเกิดว่าเรามีดวงในการที่แบบว่าบิวพวกเรื่องของ character หรือว่า พวกเรื่องแบบ ประเภทของตัวละครอะไรต่างๆ ของตัว Zenless Zone เนี่ยที่มันมีอยู่รูปหลายรูปแบบ แล้วก็มันมีหน้าที่ที่ต่างกันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรา ได้ตัวละครที่เหมาะสมอยู่แล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องมีละครตัวของตัวละครที่เป็น ตัวละครที่ตรงสายนั้นอีก 2 ตัวหรือว่าเพิ่มขึ้นอีก 1 ตัวก็ได้อะไรประมาณนี้เนาะนะครับ อย่างเช่น stun เนี่ย อย่างผมเนี่ย ถ้าเห็นตรงนี้ก็คือว่าผมมี stun อยู่ 2 ตัวนะฮะแต่ว่าตัว stun ของผมเนี่ย ผมก็จะใช้เป็นตัว stun ที่เป็นตัวที่ตรงสายอย่าง NB ที่เป็นตัวฟรี ซึ่ง NB เนี่ยถือว่าจริงๆ แล้วก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ มีความยุติธรรมในการเล่น คือไม่ได้ถึงกับเล่นง่าย แต่ก็ ไม่ได้ถึงกับว่าเป็นตัวที่แบบว่า เล่นจนโกงมากเกินไปนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นอย่าง Zenless Zone Zero เนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นตัวละครที่ stun ที่เก่งที่สุดตอนนี้ก็น่าจะเป็นชิงยีนะครับ ซึ่งชิงยีเนี่ย อันนั้นเนี่ยคือแบบเล่นแบบ ไม่ต้องแบบว่าหลบหรืออะไรมากเลย ถึงแม้ว่าจะต้องหลบอะไรมาก แต่ว่ามันก็ยังมีเป็นแบบว่า skill ของเขาที่แบบว่า เป็นการแบบตีลงพื้นแบบเรื่อยๆ เพื่อที่จะแบบ ตีลงพื้นเรื่อยๆ แล้วก็แบบว่าได้ stun แป๊บเดียวก็ได้ stun แล้วอะไรเงี้ย อันนั้นก็คือแบบว่าในสายของ stun เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่โกงที่สุดในตอนนี้ในตอน patch นี้เนาะ ซึ่งก็แบบว่าเทียบกับตัวละครอย่าง แอนบี้เนี่ยที่แบบว่ามันจะมี pattern ในการที่แบบว่าต้องตีให้ได้ 3 ครั้ง ถึงจะแบบว่ามี การที่แบบว่า stun เพิ่มมากขึ้นมากกว่าแบบว่าการตีปกติเนี่ย มันก็ยังแบบว่ามีเขาเรียกว่ามันเหมือนเป็น เขาเรียกว่าเป็นจุดข้อสังเกตหรือว่าเป็นจุด condition ที่เราจะต้องมาแบบว่าเรียนรู้กับมันว่าต้องเล่นประมาณไหนถึงจะทำให้สามารถผ่านด่านได้โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปลงกับทรัพยากร อย่างการแบบเฮ้ยเปิดตัวใหม่ดีกว่าเปิดชิงยี่ดีกว่าเพราะว่ามัน stun ง่ายกว่าอะไรประมาณนี้เล่นได้ง่ายกว่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือแบบมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะถ้าเกิดว่าเรารู้เรียนรู้เรื่องของพวกเรื่อง play style ของตัวละครแต่ละตัวได้เนี่ยมันก็จะไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดทุกตัวละคร อะไรประมาณนี้เนาะนะครับ ก็เป็นโดยรวมก็เป็นประมาณนั้นแหละก็คือว่า อย่างในตัวละครของ Zenless Zone Zero เนี่ยคือตอนนี้ ถึงแม้ว่า ตัวละครเนี่ยมันจะยังไม่ได้มีเยอะมากเท่าไหร่แต่ว่า พอผมลองมาพิจารณาดูแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยตัวละครที่ ผมมีเนี่ยจะค่อนข้างจะโชคดีก็คือว่าเปิดได้ในตัวของแบบ ในทุกแผ่นเนี่ยก็เปิดได้ทุกตัวนะครับคือไม่มีตัวไหนที่แบบว่า เขาเรียกว่าไม่มีตัวไหนที่ผมแบบว่า อยากเปิดแล้วเปิดไม่ได้เอางี้ดีกว่าเพราะว่าอย่างชิงยีนะผมก็ไม่เปิดเพราะว่าผมรู้สึกว่า ผมมีตัวที่เป็นอย่างตัวของ แอนบี้อยู่แล้วแล้วก็จูหยวนอยู่แล้วเพราะผมคิดว่าเกมนี้แล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตัวที่สำคัญที่สุดในเกมนี้ มันคือพวกเรื่องของ DPS ต่างๆมากกว่าซึ่ง DPS เนี่ยมันก็จะมีอยู่2สายด้วยกันก็คือเป็น DPS ที่เป็น DPS ที่ทำ damage หลังจากที่ตัวของตัวละครเนี่ยถูก stun แล้วก็มันจะมี damage อีกแบบหนึ่งก็คือ damage ของตัวละครที่
The flames follow my
เหมือนแบบว่า ใช้เรื่องของธาตุเนี่ย
The hunter
คือแบบว่าตีให้ธาตุเนี่ยมันครบวงอย่างที่เห็นในตอนนี้นะฮะก็คือเป็นพวกตัวสาย anomaly หรือว่าเป็นตัวที่เป็นตัวเล่นกับเรื่องของธาตุนะครับซึ่งมันก็จะเป็นระบบเกมอันหนึ่งที่มันก็จะมีความแบบ ถ้าอ้างอิงจาก Star Rail มันก็คล้ายๆกับเรื่องของแบบว่าเป็นตัวละครที่แบบว่า damage over time อะไรประมาณนี้แต่ว่ามันก็ไม่เชิงจะเหมือนขนาดนั้นแค่เป็นเรื่องของธาตุมากกว่า นะฮะ ซึ่ง ตัวเกมที่ เราเห็นอยู่เนี่ยคือตัวของ Zenless Zone Zero อ่ะ ที่มันโอเคมากๆเนี่ยก็คือเรื่องของว่า ตัวที่จำเป็นที่สุดของเกมเนี่ยก็ยังคงเป็นเรื่องของ DPS อยู่ แต่ว่าตัวของพวกเรื่องตัวละคร support ต่างๆ พวกเรื่องของการที่จะเอาพวกเรื่องทรัพยากร พวกเรื่องของหิน skill พวก ตัวของ เงินหรือว่า พวกเรื่องแบบอะไรพวกนี้ที่เราจะต้องเอาไปลงกับพวกตัวละครที่เป็นแบบตัวละครหลักๆ หลาย ๆ ตัวเนี่ยก็คือส่วนใหญ่แล้วนะการลงตัวละครกับพวก DPS กับ stun เนี่ยสองตัวนี้ถือว่าสำคัญกว่าใด ๆ นะครับสำหรับตัวของ support เนี่ย มันไม่จำเป็นที่ต้องไปลงกับพวกเรื่องทรัพยากรให้มันบิวมีความแบบหนักอะไรมาก เพราะว่าเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยคืออย่างตัว stun หลาย ๆ ตัวหรือว่าอย่างตัว support หลาย ๆ ตัวเนี่ยคือพวกตัว relic หรือว่าตัวอย่างในนี้เนี่ยมันจะเป็น CD ใช่ไหมตัว CD ของมันเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องมี stat ที่เป็นระดับที่ 15 ทั้งหมดเสมอไปนะครับ เดี๋ยวผมยังให้ดูเนี่ยอย่างของนิโคเนี่ย เนื่องจาก skill ของนิโคเนี่ยมันที่มันสำคัญที่สุดเนี่ยคือตัวของการรวบตัวละครนะครับก็คือเป็น skill Special Attack หรือว่าเป็น EX ของเขาเนี่ยของตัวของนิโคเนี่ย ทำให้ skill เนี้ยมันมีความที่สำคัญมากกว่า พวกเรื่อง core skill ไม่ใช่สิ มันสำคัญกว่าพวกเรื่อง skill อื่นๆ พวก Basic Attack อะไรพวกนี้คือแทบไม่ได้ใช้เลยนะฮะ พวกการหลบการ ใช้ตัวของที่เป็น Ultimate เนี่ยจริงๆ Ultimate เนี่ยไม่ควรใช้ด้วยซ้ำเพราะว่ามันมีตัวของ Special Attack ที่มันสามารถรวบรวมรวบไอตัวของ ตัวม็อบหรือว่าตัวของศัตรูเนี่ยให้มันเข้ามาได้อยู่แล้ว ซึ่งมัน skill มันเหมือนกันแค่ว่ามันใหญ่กว่าในตัว Ultimate เฉยๆทำให้ตัวของนิโคเนี่ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องไปลงทุนกับเรื่องของการที่ทำให้ ตัวของนิโคเนี่ยมันมีความแบบว่า มีเลเวลที่สูงขนาดนั้น นะฮะ ก็เลยแบบว่า ตัวของ support เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่า มีการลงทุนอะไรมากมาย อย่างขนาดของ stun ของแอนบี้แล้วเนี่ย แอนบี้จริงๆแล้วควรจะลงแค่กับ พวก Basic Attack กับพวก Special แค่ 2 อย่างด้วยซ้ำ นะฮะพวก Core Skill หลักเนี่ยที่ทำให้แบบว่า stun ได้มากขึ้น หรือว่าแบบว่าได้ ค่าของ stun มากขึ้นเนี่ยก็ ยังไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่า ลง ให้เวลมันสูงสุดด้วยก็ได้นะฮะเพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นไง ถ้าเกิดว่าเราเล่นเรารู้วิธีการต่อสู้กับตัวของศัตรูตัวใหญ่ตัวต่างๆ แล้วมันจะบางทีมันจะมีแบบมาแบบ 2 ตัวอย่างในจูอยู่ Defense เนี่ยมันก็จะมาแบบ 2 ตัวแล้วด้วยเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรา เล่นแบบดีๆ เราศึกษาเราแบบว่าลองผิดลองถูกก็คือว่าอาจจะลองไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่า เล่นชนะในครั้งแรกก็ได้ก็คือว่าเราเล่นเราค่อยๆศึกษาไปเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะชนะได้ในที่สุดนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องของว่าทำไมมันถึงค่อนข้างที่จะแฟร์กับ ผู้เล่น ในกลุ่มของ Hoyoverse เองเนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะแฟร์ที่สุดแล้วเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของ skill base เป็นหลักนะฮะแล้วก็พวกเรื่องของการบิวตัวละครต่างๆเนี่ยมันก็จะมาตามเวลาที่เราเล่นเป็นส่วนใหญ่นะฮะซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ผมว่าเป็นข้อดีนะสำหรับว่า ในตัวของ Hoyoverse เองเนี่ยจากที่ผมเล่นมาเนี่ยคือต้องยอมรับว่าคือที่ผมเลิกเล่น Honkai Star Rail มาอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือว่า ดวงใน Star Rail ของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบแย่มากๆในช่วงแบบประมาณ 3-4 เดือนหลังก่อนที่ผมจะค่อนข้างที่จะหยุดเล่นไปแบบค่อนข้างที่จะนานนะครับเพราะว่า หลังๆมาเนี่ยเราจะได้เห็นพวกเรื่องของ pattern อะไรต่างๆของตัว Hoyoverse Game เนี่ยที่ว่าตอนแรกๆเนี่ยมันเขาจะค่อนข้างผ่อนคลายมากในเรื่องของการ เปิด patch ใหม่พวกตัวละครใหม่มันจะออกมาในทุกประมาณ 2 เดือนออกทีหรือว่าอย่างเร็วสุดก็คือแบบว่าไม่เกินแบบเดือนครึ่งอะไรประมาณนี้เนาะแต่หลังๆมาเนี่ยก็คือว่าอย่าง Star Rail เนี่ยคือมันออกตัวละครมาเนี่ยน่าจะทุก ประมาณ 40 วันป่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเดี๋ยวนี้เขาออกเร็วประมาณไหนแต่ว่าตัวละครใหม่เนี่ยในแต่ละ patch เนี่ย บางทีมันออกบางที2ตัวติดกันใน1 patch หรือว่าในประมาณแบบครึ่ง patch ของ patch ใหญ่อะ มันจะออกแบบ2ตัวใช่ไหม ในการที่มันออก2ตัวเนี่ยมันออกมาแบบว่าถี่มากคือมันกดดันให้คนเนี่ย ต้องแบบว่าเหมือนแบบต้องเติมตังค์อะซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะว่ามันเป็นเกมกาชามันไงมันต้องเติมตังค์หรือว่ามันต้องเล่นกับพวกเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเนาะ แล้วการที่ว่ามันกดดันให้เราแบบว่าต้องเปิดให้ได้เนี่ยทำให้ บางทีอ่ะมันเล่นไม่สนุกแล้วความที่ว่ามันเป็นเกมที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมการควบคุมตัวละครได้เองเราไม่สามารถหลบหลีกอะไรได้เองเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรื่องของ base skill อย่าง Basic Attack กับเรื่องของการใช้ Action Point หรือว่า Skill Point ในการที่จะแบบว่าเสกเวทอะไรต่างๆของแต่ละตัวละครออกมาเนี่ยมันทำให้ข้อจำกัดของตัวของ Turn Based RPG เนี่ยมันเห็นได้ค่อนข้างที่จะชัด นะครับซึ่ง ตัวของ Zenless Zone Zero เนี่ยมันเหมือนเป็น <coughs> เกมที่มันต่อยอดมาจากตัวของทั้ง Honkai Impact Third แล้วก็พวกอย่าง Genshin Impact ด้วยที่ว่า มันเอาปัญหา ที่ในเกมพวกกาชาแล้วก็พวก Action RPG พวกนั้นเนี่ย มา ลดเรื่องของ Pain Point ลงนะครับอย่างที่บอกแล้วก็ ทำให้ตัวเกมมันมีความที่ยุติธรรมมากขึ้นเน้นเป็น skill base มากขึ้นอาจจะไม่ถึงกับขนาดเป็นพวก Street Fighter อะไรที่เขาเอาออกมาแบบ โฆษณาอะไรประมาณนั้นอันนั้นคือเวอร์ไปนะครับผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นแบบว่าเกมเป็น fighting game อะไรขนาดนั้นเลยเป็นแค่ว่ามันเหมือนเป็นการโปรโมทในรูปแบบ marketing ของเขาที่เขาต้องการที่จะสื่อมากกว่าแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือว่าตัวเกมของเขาเนี่ยคือการที่เราเนี่ยเรียนรู้ที่จะเล่นให้ถูกต้องเรารู้เรื่องของการที่ว่าจะรับมือยังไงกับตัวบอสแล้วก็ค่อยๆที่จะบิวพวกตัวละครในสายต่างๆไปเนี่ยแล้วก็ combo อะไรให้ถูกต้องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าเรื่องของตัวกาชาแล้วก็เรื่อง stat นะครับก็ ถือว่ามาบ่นประมาณนี้แล้วกันไม่รู้ว่า <laughs> เข้าใจกันหรือเปล่านะบางทีผมก็นอกเรื่องไปค่อนข้างเยอะขออภัยนะครับก็คือจริงๆคืออยากจะมาแบบว่าอารมณ์เหมือนมา อยากให้ทุกคนได้ลองเล่นนั่นแหละนะฮะก็ไม่มีอะไรกันมากนะครับสำหรับตัวของ Zenless Zone Zero เนาะก็เป็นหนึ่งในเกมที่ผมคิดว่า คือถ้าเกิดว่าเขายังแบบว่าออก patch มาแบบนี้ก็ประมาณนึงก็ยังโอเคแหละนะฮะสำหรับผมก็คือว่าตัวละครเนี่ยก็ ค่อนข้างจะใช้งานได้จริงในหลาย ๆ ตัวเลยนะฮะแล้วก็ นอกจากจะใช้งานได้จริงเนี่ยก็ถือว่ามันก็ยังมีความโอเคว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เลือกที่จะเปิดตัวละครตัวนั้นเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะเล่นเกมต่อไปได้ โดยที่ก็ใช้ตัวของ skill ของเราเนี่ยการเรียนรู้ของเราเนี่ยเล่นต่อไปได้ แล้วมันก็อาจจะบางทีอาจจะไม่ได้แบบว่าเคลียร์จูอยู่ defense แบบว่าจนครบเป็นแบบ rank S ทั้งหมด แต่ว่ามันก็อาจจะแค่บางทีก็อาจจะเหลือแค่ ตัวของจะอยู่ defense อันสุดท้ายที่อาจจะเป็นในรูปแบบของ rank A อะไรประมาณนี้ซึ่งผมคิดว่าอันนั้นคือโอเคมากๆแล้ว เพราะว่าการที่จะลง พวกเรื่องของทรัพยากรทั้งตัวของเพชรกาชา หรือว่าพวกเรื่องพวกหิน skill อะไรต่างๆ ของตัวเงินอะไรในสกุลต่างๆ ของตัวละครเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้การลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่า Zenless Zone Zero ในตอนนี้คือค่อนข้างจะ balance เรื่องของการเปิดตัวละคร พวกกาชาระบบอะไรต่างๆ กับตัวของ gameplay ได้ค่อนข้างที่จะดีมากในตอนนี้ และทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือว่าก็เข้าใจแหละว่ามันเป็นเกมที่มันเพิ่งออกยังไงมันก็ไม่ได้มีอะไรให้เราเนี่ยเล่นมากอยู่แล้ว แล้วตอนนี้ค่อนข้างที่จะลอยตัวหรือว่าค่อนข้างที่จะไม่จำเป็นจะต้อง มีพวกเรื่องทรัพยากรหรือว่าตัวละครอะไรมากมายนะครับ แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าในหลาย ๆ เกมที่ว่ามันจะต้องมีตัวละครที่ตัวนี้ ต้องเป็นตัวหลักนะ แล้วก็ยังต้องมีตัว combo ที่แบบว่าต้องไปเปิดมาอีก แล้วก็ตัว combo ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามีเป็น E1 E2 ได้เนี่ย ก็คือแบบเล่นสบายแล้ว แต่ว่ามันอาจจะสบายแค่คอนเทนต์เดียว พอเป็นไปในอีก patch ใหม่มา ไอคอนเทนต์ที่เคยสบายในตอนนั้นเนี่ย มันอาจจะไม่สบายแล้ว หรือว่าบางทีมันอาจจะ ไม่ได้แบบมีความจำเป็นอะไรเลย บางทีแบบว่าไอ Pure Fiction อะไรเนี่ย ตัวละครตัวนี้เก่งมาก แต่ว่าพอนอกจากตัวของ Pure Fiction เนี่ย ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย <laughs> อะไรประมาณนี้เนาะนะครับ ซึ่งตัวของ Zenless Zone Zero เนี่ย ตัวละครหลาย ๆ ตัวเนี่ยถือว่าใช้งานได้จริงในเกือบทุกสถานการณ์ อยู่ที่ว่าเราจะบิวตัวละครไหนเป็นตัวหลัก แล้วก็มี damage ที่เป็นตัว damage หลักอยู่ประมาณสัก 2-3 ตัวในตอนแรกเนาะ แล้วก็ค่อยๆ แบบว่าบิวตัวละครมาจากตรงนั้น แล้วมันก็จะสามารถที่จะใช้งานได้หลากหลายคอนเทนต์มากกว่า นะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปครับว่า Zenless Zone มันจะออกมาเป็นประมาณไหนเนาะผมคิดว่าก็คงไม่หนีไปกับ Star Rail หรือว่าเกมอื่นๆมากที่แบบว่าเดี๋ยวหลังๆมาตัวละครมันก็เริ่มเยอะแล้วก็เริ่มถี่ขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะกดดันให้เราเติมเงินเองแหละนะครับ ก็ ลองดูกันได้ครับของ Zenless Zone Zero ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกมหนึ่งที่ทุกคนน่าจะ ชอบกันสำหรับคนที่ชอบในรูปแบบของแนวแอคชั่นเป็น Hack and Slash นะครับก็ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้ลงคลิป อีกในช่องนี้ก็กดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์กันไว้ได้นะ อาจจะไม่ได้อธิบายอะไรกัน แบบ เป็นรูปแบบตรงไปตรงมาบ้างก็ขออภัยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ